ไม่หรอก
ไม่อร่อยเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ
私
私たちはคไอทีเดสไม่ใช่ไอรินเดส
はขนมไอติมですไม่ใช่มากินです
วันนี้เราจะมารีวิว
ขนมทำขนม
อึ๊บ
ทำขนมไอติมกัน
DIY ขนมไอติมกันนะคะ
ไปเริ่มทำกันเลย
ไปเริ่มทำกันเลย
เราจะมาทำ DIY ไอติมกันนะคะ
อือหืออ่ะเริ่มแกะเลย รีวิวการทำขนม
แกะไม่เคยรอดเนี่ยค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไงก็ต้องทิ้ง
อ่าฮะใช่ยังไงก็ต้องทิ้ง
จะแกะสวยๆไม่ได้แล้ว
ให้แม่แกะให้แม่ล่ะ <laughs> ดูทำได้
แกะเอา
ตัดเลย ระวังนิ้ว อันนี้เราซื้อมาจากแอปสีส้ม ในราคาที่กล่องละแปดสิบเก้าบาท รีวิวมา ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทำไอติมผัดใช่ไหม อันก็คือไม่รอด
ร่วง
ร่วง <laughs> เพราะมันไม่แข็ง
ขนาดแกะกล่องยังร่วง
อ่าฮะแล้วเดี๋ยววันนี้มักกี้ก็คือมักกี้บอกว่ามักกี้จะแช่ให้นานกว่านั้น
อือหือ
ใช่ไหมคะลูก โอเค
โอ้ยเละหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร มันเราไม่ได้ใช้อุปกรณ์ในส่วนตรงนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอลูก
อืมแต่แกะไม่เคยสวยเลย
นั่นนะ มาแม่ช่วยแกะไหม
อืมเนี่ยเละหมดแล้ว
โอเค เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ในส่วนนี้แล้ว โอเค อ่าแม่แกะให้เรียบร้อยละอ่ะ มี มีเขาเลยกนะ ข้อมูลในการทำ อยู่ด้านหลังด้วย ก็ โอเค
เดี๋ยวอันนี้วิธีการทำ
อันนี้ นี่คือวิธีการของของมาร์กี้ต้อง อ่ะ เห็นไหมเอ่ย
นี่อยู่
พี่พี่มาร์กี้ พี่ลินเตรียมน้ำให้พี่มาร์กี้แล้วใช่ไหมลูก โอเคเอาน้ำอยู่นั่นนะ ในซองมีอะไรบ้าง
เนี่ย
อ่า มีเหมือนเดิมคือถ้วย ถ้วยเหมือนเดิม อ่ามาเดี๋ยวแม่แกะให้
โอเค
โอเค มีถ้วย
แล้วถ้วยอ้าวเล็กแค่นี้เองเหรอ
เอ้า แม่ไม่รู้
ในกล่องเนี่ยจากภาพมันใหญ่นะ
<laughs>
แต่ออกมามันอันแค่เนี้ย
เอาเหรอ
โอ้
โอ้ มีบ่น มีบ่น
ถ้วยแค่นี้ ทำไมมันไม่ใหญ่เหมือนในภาพเลย
เอ้า มันเป็นขนมจิ๊บจ้อยเนาะ
สติกเกอร์
จิ๊บจ้อยจิ๊บอ๋อมีสติกเกอร์ สติกเกอร์เพื่อเพราะ
เอาไว้ติดอันนี้
อ๋อเหรอ
แต่
โอเค
ก็ผง
แล้วแล้วแล้วถ้วยเล็กๆนี่แม่ต้องตัดเป็นอัน เป็นหนึ่งอันอันไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ อ่ะ โอเค อันนี้ กันไว้จ่อยรีบ
ก็มีผง
มีผงอ๋อโอเคโอ้มีช้อนช้อน
ช้อน ช้อนให้มาเยอะนะคะ เยอะมากเลยนะ
อ๋อฮะ
ปกติในภาพเขาว่าที่มีอุปกรณ์มาให้มีแค่สามอันค่ะ
เหรอแต่อันนี้เยอะหน่อย
แล้วก็ช้อนใหญ่
โอเค โอเค
อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้
อ๋อฮะอุปกรณ์มีประมาณนี้อ่ะ ลงมือเลยไหมคะ
ลงมือเลย
อ๋อฮะ
อุ้ย เราเก็บข้อมูล
โอเค อ่ะ
เริ่มแรกเทน้ำ
อ่ะเริ่มแรกเทน้ำ หนูจับตรงไอ้นี่สิลูกด้ามอะ
ไม่ถนัด
<laughs> ต้องเทเท่าไหร่คะ
เทประมาณ
เท่าขีดตรงกลางใช่ไหมลูก
มันจะมีขีดมาให้
โอเคขีดตรงกลาง
แบบนี้เหรอ
อ่าใช่จับอย่างนั้นแหละค่ะลูก อือหือ อืมขีดตรงกลางโอเค โอเคไหมอ่าแล้วไงต่อคะลูก เสร็จแล้วก็
ใส่ผง
ผสมผสมผสมโอเค ผสม
ก็จะมีที่กั้นนะ
ต้องต้องอันไหนต้องผสมกับน้ำบ้างเอ่ยสีไหนกับสีไหนลูก
มันจะเป็นรูปไอติม
เอาที่เป็นรูปไอติมโอเคไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าโอเครูปไอติมที่เป็นอ่าสามอ่าฮะ
สามสี
สามสีนี้โอเค อืม มามีตัดให้ เว้ย เมื่อกี้ต้องเคาะนิดนึงนะ เหมือนผงมันไอ้นี่ค่ะลูก ผงมันขึ้นมาบนซองที่เราจะตัด อะค่ะลูก
สีชมพูไม่ออกสีชมพูเลย
หรอ
มันเป็นสี
สักพักมั้งเดี๋ยวสักพักมั้ง อันเนี้ยสีแดงสีออกสีชมพูเฉย
เอ้า
<laughs> เอามาเอาถ้วยมาเดี๋ยวแม่ช่วยผสม
เขามีช้อนให้อันเดียวเอง
อ้าวเหรอว้าครั้งที่แล้วเราก็ไม่ได้เก็บช้อนไว้เนาะ
อืมน่าจะเก็บไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงแดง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 
แล้วช้อนอันนี้เขาให้มาทำไมเยอะแยะ
ไม่รู้สิ ให้แม่เอาแกะมาช่วยไหมล่ะ
ได้
โอเค ฉีกมาไหม
ไม่ต้อง
อือหือ วันนี้น่าจะ น่าจะโอเคใช่ไหมมาร์กี้คิดอย่างนั้น
อือหือ
น่าจะโอเคในที่นี้หมายถึงว่าสามารถกินได้และอร่อยออกมาหน้าตาสวยอะไรเงี้ยเหรอลูกอ๋อ
น่าจะออกมาสวย
อ่าฮะ เฮ้ย ไม่ว่าใช้พายอันเล็กน่าจะง่ายกว่าอัน อันใหญ่นะ
อืมอันนี้เขาให้มาใส่อันนี้เหรอ ใส่อันนี้
อ่า
น่าจะใช่
เหรอ อืม
ไว้ใส่กับไอติม
อืม สมัยเด็กๆแม่ไม่มีหรอกเล่นอย่างเงี้ย ทำแบบเนี้ย ถ้าอยากเล่นทำอาหารอะไรเงี้ยก็เป็นการ
เก็บดิน
สมมุติใช่สมมติฐานขึ้นมา
เมื่อก่อนมีตู้เย็นไหม
มีสิคะลูก แหมรุ่นหม่าม้ามีโทรทัศน์แล้วมีมีตู้เย็นแล้วค่ะลูก ถ้าแม่ใช้อันนี้เพื่อ คนอันนั้นให้หนู โดยเช็ดช้อนหนูจะโอเคไหม
ได้
โอเคเอามาแม่เสร็จแล้ว โอเค
ของยังเป็นก้อนอยู่เลย
อืมแม่ว่าใช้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 ช้อนอันเล็กง่ายนะคนง่าย โอเค นี่ ละลายแล้วแม่เสร็จแล้ว กลิ่นแบบ อืมอันนี้กลิ่นมะนาวมากเลยอะ
หนูว่าไม้นี้ไว้ใส่แบบนี้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค ไหนลูกต้อง
พอดี
ใส่ยังไงนะไอไออ๋อที่ที่เขาเป็นอ๋ออย่างนี้ก็คือ เอามาใส่ในแม่พิมพ์เพื่อจะ เทตัว ตัวอันเนี้ยลงไปในนี้ใช่ไหมคะลูกอ๋อ โอเค อ๋อ
โอเคละลายแล้ว
อ่ะแล้วเราต้องเทใช่ไหม
เดี๋ยวเทใส่แป้นพิมพ์
แป้นพิมพ์นั้นใช่ไหมคะ ที่หนูเอาไม้ไปวางใช่ไหมลูกอ๋อโอเค เทใส่แป้นพิมพ์แล้วไงต่อ
แต่ว่าก่อนขั้นตอนเทมันต้องใส่ กิ๊กตันในนี้ก่อน
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องใส่ในนั้นอ่ะ
มีกิ๊กตันอันนี้ไง
อืม มีอีกมีมีหลายขั้นตอนจัง คืออันนี้เราเราเอาถ้วยใหญ่นี้ไปใส่ตู้เย็นเลยหรือว่ายังไงคะ
ยังต้องมาเทใส่แป้นพิมพ์ก่อน
อ๋อ เสร็จแล้ว
แล้วก็มาเทอันนี้
โอเค
มันต้องใส่นิดนึง
ใช่ค่ะ ต้องใส่ไม้ลงไป ใส่ไม้ให้ลึกๆ เวลาเทลงไป เวลามันแข็งมันจะได้ดึงออกมาทั้งไม้ได้เลย
นี้ต่อ
ใช่ใช่ใช่ใส่อันนั้นต่อ
มันต้องใส่ทีละชั้นหรือเปล่า
ก็อยู่ที่ลูกเลยค่ะลูกใส่ทีละชั้นหรือจะ ยังไงอยู่ที่ลูกเลย แล้วก็ตกแต่งโดยโดยใส่อันนี้ไปเลยไหม
มันตกแต่ง ตกแต่งอันนี้ก่อน
โอเค ทุกอย่างคือกลายเป็น
โอเค
สีชมพู เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวคนแป๊บนึง คนแทบไม่ได้
อ่าฮะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็น
โอเค เดี๋ยวเราเอาทั้งหมดนี้ที่เราเทลงมาในแม่พิมพ์ไปใส่ในตู้เย็นกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหลังจากที่แช่แล้ว มาร์กี้ตั้งใจจะแช่นานเท่าไหร่นะคะลูก
ห้าสิบนาทีไม่ก็ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงเนาะ โอเค เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน ไหนเรามาดูกันนะคะว่าไอ้ที่เราทำกันไว้มันจะหน้าตาเป็นยังไง อันนี้เราแช่ไว้เท่าไหร่คะกี้คะ
หนึ่งวัน
หนึ่งวัน <laughs> เพื่อความชัวร์ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวตามมาร์กี้ไปดูนะว่า เป็นยังไง มาร์กี้ อันนี้จากที่เราแช่ไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาร์กี้จะมาตกแต่งต่อ นะคะ
อันนี้
อันนี้คือ
ลูกเกด
ลูกเกดโอเค อ่ะโรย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  อือฮึ อ่ะโรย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 
ตักไม่ขึ้น
ฮึ
หกแล้วแหละ
<laughs>
อันนี้ไว้กัน
อือหือ
เอากิน
จ้ะ แกะออก ไหม
ไม่ออก มันมาแค่ไม้
เอาจริงป่ะ
อืม
ไม้มันไม่จม
ตามนั้น
อร่อยไหม <laughs> ตามนั้นอาจจะแค่เอา รสชาติเป็นไงคะลูก
แช่ไว้ตั้งวันหนึ่ง
วันหนึ่งก็เลยแข็งขนาดนี้เลยใช่ไหม ด้วยความที่เมื่อกี้กลัวใช่ไหมลูกครั้งที่แล้วคือมันเออ อีกที again ทำหน้าอีกทีแม่จะได้ถ่ายปกด้วย
ไม่อร่อย
ทำหน้าแบบเมื่อกี้
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลย It's a ไม่อร่อย ขนาดนั้นเลยเหรอ
แข็งเลยอะ
แข็งดีไหม อืม
แข็งปุ๊กเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา <laughs> บอก อ่า ให้คะแนนกันดีกว่า หน้าตา เอาหน้าตาก่อน หน้าตาได้กี่คะแนน
หน้าตา หน้าตาได้สิบ
หน้าตาได้สิบว้าวสวยอยู่ แล้ว แล้วรสชาติ เบเบละลายแล้ว รสชาติ
นั่น
ไม่อร่อยคือ แอดแอดดอยเหรอลูก เดี๋ยวดอยใช่ไหมโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามา ลาเพื่อนๆดีกว่าเนาะ อันนี้คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวทำ ไอศครีม DIY นะคะ โอเค ถ้า ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในสไตล์นี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทำขึ้นมาให้อีกเนาะ วันนี้คลิปนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ให้ฝากกด
ติดตาม
กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด
กระดิ่ง
กระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ